ทริปนี้ถือได้ว่าพิเศษกว่าครั้งอื่นๆ
อันนี้โล่งโต้ง
นี่250
สาธุ
เราอยู่ในรถนะคะ แบบนี้แน่นอนว่าจะต้องเริ่มต้นการเดินทางอีกครั้ง แต่ทริปนี้ถือได้ว่าพิเศษกว่าครั้งอื่นๆ เพราะว่า
นั้นมิวกลับบ้านจ้า
คนแค่ไหน คนแค่ไหน
สุราษฎร์เด้ คนนครด้วยนะ
ก็ทริปนี้นะคะ เราจะพาลูกครึ่งสุราษฎร์นครกลับบ้านกันนะคะ ก็เลยจะให้เจ้าถิ่นพาเรานะคะ ไปเช็คอินกินเที่ยวกันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็แล้วแต่เจ้าถิ่นนะคะ
ตอนนี้เราถึงกันที่ทับสแกแล้วนะคะ เกิดอาการหิวกาแฟ เราก็เลยจะมาแวะกันที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมาก ชื่อว่าร้านไพซีดนะคะ ที่ทับสแก วิวจะเป็นแบบนี้ ไปสั่งกาแฟกินกันดีกว่าค่ะบ่ายโมงแล้วนะคะ เราอยู่กันที่หาดทุ่งวัวแล่นชุมพร เลยมาหาอะไรทานกันริมทะเลที่ร้านวิวซีฟู้ดเหมือนเรามาเหมาร้านอะไม่มีลูกค้าเลย เป็นหอยผัดชา แกงส้มปูนิ่ม ถ้วยนี้170 บาท กับวิวแบบนี้ถึงสุราษฎร์แล้วจ้า แต่ยังไม่ถึงบ้านสักทีนะคะ เจ้าถิ่นพามาหาของกินตอนเย็นก่อนที่ไหนคะ
ตลาดศาลเจ้า
เราเคยมากินแล้วนะ มันเป็นแบบขนมจีน
มี เปิด
วันนี้เรากลับมาบ้านอีกครั้งนะคะ เจ้าถิ่นก็เลยจะพามากินขนมจีนเจ้าเดิมที่เราเคยกินมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำยากะทิปูผสมกับไตปลา ส่วนอันนี้เป็นแกงเขียวหวานไก่ ผักเยอะมาก ซื้ออะไรจ๊ะ
ขนมโค
ขนมโคของคนใต้
เจ้าเก่า
สวัสดี Day 2 ค่ะ วันนี้เรา work from home
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราก็มาช้อปปิ้งกัน เดี๋ยวพามาดูว่าตลาดสดที่แบบปลาสดๆจากทะเลมันเป็นยังไง อีกคนนึงไม่ได้หยุดจ้าทำงานอยู่ เธอคุณผู้ชมประมาณโลนึงอ่ะตัวละโลนี่250นี่เขาเรียกว่าปูทะเลหรือปูดำนะจ๊ะโลเท่าไรอะคะกุ้งโล700โล 600นี่นะจ๊ะหัวแก้วนะจ๊ะอันนี้คือจำปาดะทอดนะลูกมันจะคล้ายๆขนุน
นี่7 ขีดใส่ตัวได้โล
เลิกงานแล้วจ้า หลังจากที่มิวนะคะไปซื้อซีฟู้ดมาตอนเย็นเราก็จะทำปิ้งย่างกันเสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่าบ้านอยู่ติดถนนเลยส่วนหลังบ้านก็เป็นสวน มาค่ะแผนกน้ำจิ้มซีฟู้ด Day 3วันนี้เดี๋ยวเจ้าถิ่นเขาจะพาเราไปหาอะไรกินในเมืองกันจ้า เจ้าถิ่นพามาร้านอะไรจ๊ะ
วันนี้นะจ๊ะมื้อเที่ยงเราจะมากินกันร้านยกเข่งเดี๋ยวมาดูกันว่าในร้านมีอะไรบ้าง
เปิด 11:30 ตอนนี้ 11:40 นี่นะคะร้านยกเข่ง แป๊บเดียวคือคนเต็มร้านมาก อันนี้โล่งโต้งนะคะ feel คล้ายๆกับเส้นหมี่น้ำใส ใส่พวกกระดูกหมูเส้นปลา มีเต้าหู้ส่วนอันนี้ ผักบุ้งไต่ลาวเป็นเส้นหมี่แล้วก็มีน้ำซอสเปรี้ยวๆหวานๆมีไข่เต้าหู้อันนี้อะไรอ่ะ
มันเป็นแบบกุ้งชุบแป้งทอดกรอบอะ
กุ้งชุบแป้งทอด จบจากร้านยกเข่งแล้วนะคะเรากำลังเดินไปร้านที่2เพื่อไปกินเกี๊ยวปลา เดินยังไม่ทันย่อยเลยก็มาถึงร้านเกี๊ยวปลาแล้วคนเยอะมากอร่อยไม่อร่อยดูจากคนเนาะนะคะมาแล้วจ้าอันนี้เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวเน้นๆอันนี้เป็นเย็นตาโฟเกี๊ยวปลากินข้าวเสร็จก็มากินหวานนะตั้งใจจะไปไอติมไข่แข็งก็ปิดเจ้าถิ่นพามาไหนจ๊ะ
ร้านคาเฟ่ริมแม่น้ำตาปีชื่อว่า alivecafe
ที่สุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะกลับเข้าบ้านนะคะสุราษฎร์ได้ชื่อว่าเป็นเมืองหอยใหญ่ดังนั้นเราก็เลยจะมาซื้อหอยนางรม ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
เขาเรียกปากกระแดะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากกระแดะนะคะเป็นเหมือนที่ซื้อหอยนางรมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าตอนนี้บ่าย 3 โมงจะครึ่งแล้วหอยอ่ะมันจะหมดหรือยังยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่ในฐานะของคนใต้แนะนำว่าเวลาที่กินหอยนางรมควรเลือกตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ต้องกินตัวเล็กมันจะเนื้อพอดีคำและอร่อยถ้าตัวใหญ่ๆอ่ะมันจะแบบ
แต่ว่า
ความรู้สึกคือมันจะเหนียวมันแก่มันเลี้ยงมานานอะไรเงี้ย
เนื้อมันจะเหนียวตัวเล็กๆเนื้อมันจะหวานกว่า
ใช่ ตัวละ 15 บาทเงี้ยกำลังดี
แต่คนกรุงเทพมาเนี่ยคือจะชอบแบบตัวใหญ่ๆใช่ไหม
หนึ่งช้อน ตัวใหญ่สุดนะ
สดมาก หอยหวานมาก น้ำจิ้มเด็ดมาก
The next day.
สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ น้องมิวก็เลยจะพาเราไปเที่ยวที่นครศรี เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะไปที่ไหนได้บ้าง เข้านครศรีแล้วจ้า เข้ามาถึงฝนก็ตกเลย ถึงแล้วนะคะสำหรับที่เที่ยวที่แรกของเรา และนี่คือ สะพานไม้อ่าวตะเล ระหว่างทางเข้ามาฝนตกตลอดเลยนะคะ เราลุ้นมากว่าพอมาถึงแล้วเราจะได้ถ่ายรูปไหม ทางเข้าก็คือต้องลุยน้ำไปแบบนี้ ลำบากลำบนก็จะทนเต็มที่ ฟ้าฝนเป็นใจมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหาดขนอมนะคะ เข้ามาที่ทางลงหาดสาธารณะสักแห่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูค่ะว่าหาดที่ขนอมจะสวยแค่ไหน เอาละค่ะ มาถึงนครศรีก็มีอีกหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ ถนนนะคะ เขาพลายดำ เอาแต่เที่ยวเตร่นะคะ ในที่สุด หนังมิวกลับมาถึงบ้านแล้ว สาวใต้ตาคมพาชมสวนนะคะ
นี่คือสวนแก้วมังกรนะจ๊ะ
ซึ่งตอนนี้คือไม่มีลูกแล้ว
ช่วงนี้คือมันไม่มี
นี่มันก็ยังพอมีอยู่
ไปต่อไปมาดูปาล์มจ้ะ ต้นปาล์ม
ตรงนี้คือส่วนไหนของนครศรี
สิชน อยู่ใกล้กับวัดเจดีย์ไอ้ไข่อ่ะ นี่อันนี้ต้นปาล์ม
เมื่อกี้มิวบอกแล้วนะคะว่าบ้านอยู่ใกล้กับไอ้ไข่วัดเจดีย์มาถึงบ้านทั้งทีมีคนมาแก้บนค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปไหว้ไอ้ไข่กันนะคะ
นะโมพุทธายะกราบพระวัดเจดีย์บารมีไอ้ไข่ ขอได้ไหว้รับทุกครั้งไปไข่ชอบตีไก่แต่ไม่ชอบการพนัน
สันจ้า สา ธุ ค่ะจุดประทัดแก้บน 1,000 นัด
ของน้องนะคะ โชคดีค่ะ เดี๋ยวจุดให้5 โมงจุดที่จุดให้
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ
เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ มาแก้บนและมาบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปไหนกันต่อคะเจ้าถิ่น
รับประทานอาหารเย็นจ้ะ ร้านอะไรไม่รู้ เดี๋ยวรอพ่อพาไป
ถึงแล้วนะคะร้านแลเล สวัสดีวันอาทิตย์จ้า ออกเดินทางกันอีกครั้งก่อนที่วันพรุ่งนี้นะคะ จะ work from home วันนี้เรามีเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวที่สมุยนะคะกำลังจะมาที่ท่าเรือดอนสักเราจะไปรับและหาอะไรกินกันก่อนไปส่งเพื่อนที่สนามบิน เมื่อวานนะคะน้องมิวนะคะ ไปหาคุณพ่อที่นครศรีวันนี้ก็เลยจะพาคุณแม่นะคะ ไปเที่ยวที่สุราษฎร์บ้างนะคะ ตั้งใจจะไปที่ไหนบ้างคะ
ปากน้ำกระแดะเนาะไปกินหอยนางรมสดๆจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวไปคาเฟ่กัน จะมีที่เด็ดแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
เด็ดแค่ไหนก็ไม่รู้เพราะว่าก็เพิ่ง search หาร้านเมื่อกี้เหมือนกัน <laughs> จะออกมาเป็นยังไงอะคะ แล้วเพื่อนเราจะมาถึงที่ท่าเรือกี่โมงก็เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยค่ะ หอยนางรมกินอีกแล้วจ้า โชคดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เราไปส่งเพื่อนที่สนามบินเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ได้เวลา cafe time วันนี้เรามากันอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ ซึ่งไม่เคยมามาก่อนแต่ว่า search มาตาม Google นะคะ ซึ่งบรรยากาศมันดีมากแก ชื่อว่ากาแฟในบ้าน มีสะพานไม้เดินไปถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ
สวัสดียามเย็นนะคะของช่วง weekday ทริปหลังจากนี้ไปก็คงจะไม่ได้เที่ยวแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เราก็ work from home นะคะ กว่าจะเลิกงานนะคะก็เย็นแล้ว ที่เห็นเราอยู่ในรถแบบนี้ก็คือว่าพอเลิกงานนะคะ เราก็รีบออกมาตลาดเพื่อที่จะเริ่มทยอยซื้อของฝากกันแล้วนะคะวันเสาร์เราก็เดินทางกลับกรุงเทพกันแล้ว เศร้ามากนะคะช่วงเวลาของความสุขนะคะในการได้กลับบ้านมันก็สั้นแค่นี้แหละจ้า มาแต่งทีนะคะ แน่นอนเลยก็คือต้องไปซื้อเครื่องแกงนะคะ แกงส้มนะคะ หรือ
ที่คนกรุงเทพเรียกว่าแกงเหลืองที่ไหนจ้าไปซื้อเครื่องแกงที่ไหน
ตลาดท่าทองค่ะ
ตลาดท่าทองที่ถ้าใครจำได้มิวเคยไปซื้ออาหารทะเลสดๆก็เดี๋ยววันนี้ไปซื้อเครื่องแกงก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเย็นวันศุกร์นะคะเราก็คงจะไปที่ปากกระแดะอีกรอบนึงเพื่อที่จะไปซื้อหอยนางรมก็วนอยู่แค่นี้นะคะนี่นะคะร้านเด็ดของมิว
อ่านทะเลสดๆเอาเครื่องแกงส้มมาค่ะ ทุ่มครึ่งโล4 ทุ่ม
เอาละค่ะวับไวเหมือนโกหกนะคะตอนนี้ก็คือเย็นหลังเลิกงานของวันพฤหัสแล้วนะเราไม่ยุ่งมากก็เลยตั้งใจออกมาที่ปากกระแดะสั่งจองหอยนางรมมาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมารับเสาร์เช้าแล้วก็ไปหาอะไรทานกันนะคะซ้ำรอยที่ตลาดศาลเจ้าเพราะว่าครั้งที่เรารู้สึกว่ายังกินไม่จุใจนะคะเย็นนี้จะไปกินอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยจ้าพอออกนอกบ้านก็มืดมาเลยถึงแล้วฝนไม่ตกค่ะอยากกินเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปตะลุยกินกันดีกว่านี่น่ากินมาก ไม้เท่าไหร่คะ
มาละยี่
ไม้ละ20
ไส้กรอก10 บาทนะ นอกนั้นยี่หมดเลยจ้า
ระหว่างรอลูกชิ้นนะคะเดินมาอีกนิดนึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วจ้า ว้าวน่ากินมาก ได้มาแล้วนะคะจับไม้เจ้าเก่าไม่มีสาขา5ไม้20 บาทนี่ เดี๋ยวเราเอาไปกินพร้อมกับร้านขนมจีนขนมจีนอีกแล้วค่ะสั่งเมนูเดิมเลยแต่ว่าวันนี้เราลองเปลี่ยนร้านนะคะอันนี้เป็นน้ำยาผสมนะคะน้ำยาปูผสมกับน้ำพริกหวานหน้าตาดูเข้มข้นกว่าร้านแรกที่เราเคยกินนะคะนี้เป็นเขียวหวานไก่ร้านเดิมจะใส่ฟักแต่ร้านนี้นะคะจะใส่เป็นตัวมะเขือแทน เราว่าร้านเนี้ยเข้มข้นกว่าเขียวหวานล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็เข้มข้น แต่เรากินร้านนู้นตั้งแต่เด็กอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแค่เทสของพวกเรานะคะก็คือถ้าเป็นตัวน้ำยาปูเราชอบร้านนี้มากกว่าแต่ถ้าเป็นเขียวหวานเราชอบอีกร้านหนึ่งมากกว่านะคะก็แล้วแต่ว่าใครมากินแล้วชอบร้านไหนนะคะหลักๆในนี้ก็จะมีอยู่2ร้านนี่แหละจ้ามาตามหากันได้เลยส่วนนี้จับไม้นะคะคือคนหัวหินนะเขารู้จักกันในนามจับไม้แต่เราไม่รู้ว่าที่สุราษฎร์เขาเรียกกันว่าอะไร รู้ไหมใครรู้บอกที เพราะว่ารสชาติมันก็คล้ายกับ ที่หัวหินนะกินแล้วนึกถึงเลยแต่ว่าในตลาดเนี้ยเหมือนเห็นอยู่เจ้าเดียวเนาะอร่อยดีค่ะ ตกเป็นที่เรียบร้อยจ้าอุปสรรคต่อการกินตกแล้ว สรุปว่าฝนตกจ้า กินต่อไม่ได้เราก็เลยต้องกลับมากินลูกชิ้นที่ซื้อไว้นะคะมากินต่อที่บ้านแทนนะไปกินก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่เย็นวันพรุ่งนี้บ๊ายบาย สวัสดีเย็นวันศุกร์ค่ะเลิกงานแล้วเราเปลี่ยนแผนนะคะวันนี้เราจะทำสุกี้กันที่บ้านนี่มาแล้วจ้า สุกี้ผักรวมน้ำดำแบบบ้านๆมาพร้อมกับหมูสามชั้น และลูกชิ้นเมื่อคืนนะคะที่เหลืออยู่ เดินทางมาถึงวันสุดท้ายนะคะของการอยู่ที่สุราษฎร์แล้วจ้ากับเช้าวันเสาร์เรามารับหอยนางรมที่สั่งไว้นะคะ ที่ปากกระแดะนะคะ แล้วเดี๋ยวก็คงเตรียมตัวกลับบ้านกันเลย เวลาผ่านไปไวมากจริงๆ8 โมงเช้าร้านก็เปิดแล้วนะคะ แล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านที่กรุงเทพกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างกับการมา work from home ที่สุราษฎร์นะคะ นครศรีแล้วก็พาเที่ยวแบบเจ้าถิ่นด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนไปเที่ยวทริปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย